หมวด หนึ่ง สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่วนที่ หนึ่ง บททั่วไป มาตรา เจ็ด ให้มีสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา เรียกว่าครุสภา มีวัตถุประสงค์ และอำนาจหน้าที่อามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ มีฐานะเป็นนิติบุคคล ในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ มาตรา แปด ครุสภามีวัตถุประสงค์ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานวิชาชีพ ออก และเพิกถอนใบอนุญาต กำกับดูแลการปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพ รวมทั้งการพัฒนาวิชาชีพ สอง กำหนดนโยบาย และแผนพัฒนาวิชาชีพ สาม ประสาน ส่งเสริมการศึกษา และการวิจัย เกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพ มาตรา เก้า ครุสภามีอำนาจหน้าที่ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพ สอง ควบคุมความประพฤติ และการดำเนินงานของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพ สาม ออกใบอนุญาตให้แก่ผู้ขอประกอบวิชาชีพ สี่ พักใช้ใบอนุญาต หรือเพิกถอนใบอนุญาต ห้า สนับสนุนส่งเสริม และพัฒนาวิชาชีพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพ หก ส่งเสริม สนับสนุน ยกย่อง และผดุงเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เจ็ด รับรองปริญญา ประกาศนียบัตร หรือวุฒิบัตรของสถาบัน ต่างๆตามมาตรฐานวิชาชีพ แปด รับรองความรู้ และประสบการณ์ทางวิชาชีพ รวมทั้งความชำนาญในการประกอบวิชาชีพ เก้า ส่งเสริมการศึกษา และการวิจัย เกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพ สิบ เป็นตัวแทนผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาของประเทศไทย สิบเอ็ด ออกข้อบังคับของคุรุสภาว่าด้วยกการกำหนดลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สิบสาม ขอการออกใบอนุญาต อายุใบอนุญาต การพักใช้ใบอนุญาต การเพิกถอนใบอนุญาต และการรับรองความรู้ ประสบการณ์ทางวิชาชีพ ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพ ข้อหลักเกณฑ์ และวิธีการในการขอรับใบอนุญาต งอคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้ามของผู้ขอรับใบอนุญาต จอจรรยาบรรณของวิชาชีพ และการประพฤติผิดจรรยาบรรณอันจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพ ช มาตรฐานวิชาชีพ ช วิธีการสรรหา การเลือก การเลือกตั้ง และการแต่งตั้งคณะกรรมการคุรุสภา และคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ สองค์ประกอบ หลักเกณฑ์ วิธีการคัดเลือกคณะกรรมการสรรหา ช หลักเกณฑ์ และวิธีการสรรหาเลขาธิการคุรุสภา ยาการใดๆตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ หนึ่งสอง ให้คำปรึกษา หรือเสนอ แนะต่อคณะรัฐมนตรี เกี่ยวกับนโยบาย หรือปัญหาการพัฒนาวิชาชีพ สิบสาม ให้คำแนะนำหรือเสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีเกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพหรือการออกกฎกระทรวงระเบียบและประกาศต่างๆ สิบสี่ กำหนดให้มีคณะกรรมการเพื่อกระทำการใดๆอันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของคุรุสภา สิบห้า ดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคุรุสภาข้อบังคับของคุรุสภาอามหนึ่งหนึ่งนั้นต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีและเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับได้การเสนอร่างข้อบังคับของคุรุสภาจะกระทำได้เมื่อคณะกรรมการคุรุสภามีมติเห็นชอบกับร่างข้อบังคับดังกล่าวจุลภาคและให้ประธานกรรมการคุรุสภาเสนอร่างข้อบังคับนั้นต่อรัฐมนตรีโดยไม่ชักช้ารัฐมนตรีอาจยับยั้งร่างข้อบังคับนั้นได้แต่ต้องแสดงเหตุผลโดยแจ้งชัดหากมิได้ยับยั้งภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบังคับให้ถือว่ารัฐมนตรีให้ความเห็นชอบร่างข้อบังคับนั้นถ้ารัฐมนตรียับยั้งร่างข้อบังคับใดให้คณะกรรมการคุรุสภาประชุมอีกครั้งหนึ่งภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับการยับยั้งในการประชุมครั้งหลังนี้ถ้ามีคะแนนเสียงยืนยันมติไม่น้อยกว่าสองในสามของจำนวนกรรมการทั้งคณะให้ประธานกรรมการคุรุสภาเสนอร่างข้อบังคับดังกล่าวต่อรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งถ้ารัฐมนตรีมิได้ให้ความเห็นชอบภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบังคับให้ถือว่าร่างข้อบังคับนั้นได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีแล้วนอกจากอำนาจหน้าที่อามวรรคหนึ่งให้คุรุสภามีอำนาจกระทำกิจการต่างๆภายในขอบแห่งวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ด้วย หนึ่ง ถือกรรมสิทธิ์หรือมีสิทธิครอบครองในทรัพย์สินหรือดำเนินการใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สินตลอดจนรับทรัพย์สินที่มีผู้อุทิศให้ สอง ทำนิติกรรมสัญญาหรือข้อตกลงใดๆ สาม กู้ยืมเพื่อประโยชน์ในการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของคุรุสภา สี่ สนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง มาตรา สิบ คุรุสภาอาจมีรายได้ดังนี้ หนึ่ง ค่าธรรมเนียมตามพระราชบัญญัตินี้ สอง เงินอุดหนุนจากงบประมาณแผ่นดิน สาม ผลประโยชน์จากการจัดการทรัพย์สินและการดำเนินกิจการของคุรุสภา สี่ เงินและทรัพย์สินซึ่งมีผู้อุทิศให้แก่คุรุสภา ห้า ดอกผลของเงินและทรัพย์สินอามหนึ่ง สอง สาม และ สี่ รายได้ของคุรุสภาไม่เป็นรายได้ที่ต้องนำส่งกระทรวงการคลังอามกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลังและกฎหมายว่าโดยวิธีการงบประมาณรวมทั้งไม่อยู่ในข่ายการบังคับอามกฎหมายภาษีอากร มาตรา หนึ่งหนึ่ง ค่าธรรมเนียมอามพระราชบัญญัตินี้ให้เป็นไปอามประกาศของรัฐมนตรีทั้งนี้ต้องไม่เกินอัตราท้ายพระราชบัญญัตินี้